สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนาครับ อันนี้เป็นนาหว่านนะครับ หว่านวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ปีนี้ข้าวงอกค่อนข้างดีครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ปีนี้น่าจะได้ถอนครับ น่าจะได้ถอนออกเพราะบางจุดก็ถี่ไปครับ ถี่ แต่บางจุดก็น่าจะได้ซ่อม แต่น่าจะได้ซ่อมน้อยปีนี้ แตงดินครับ
ครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
มาทำอะไรเนี่ย
ดูนาครับ
แล้วปีเนี้ยข้าวสวยไหม
สวยครับ
แล้ววันนี้จะทำอะไรเนี่ย ทำคอนเทนต์อะไรวันเนี้ย
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวไปชมนา เอานำชมนาหน่อย ไหนของเพียงดินอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่ครับ
ไหน ไหน กี่ไร่เนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ้าว นาสี่ไร่ นาสี่ไร่ครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยเป็นนาทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ครับ ก็จะมองเห็นภูเขานะครับ นาโน่นนะครับ ตอนนี้จะเห็นภูเขา วิวดีมากเลยครับ จะมองเห็นภูเขาไกลๆ ก็น่าจะประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรครับ กว่าจะถึงเขา ปีนี้สวยงามมากครับ โอเคนะครับ เพียงดินครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ